สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทั้งแฟนเพจแฟนช่องนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
แล้วไปตัดตัดอยู่หรอกเพราะว่ามันมันว่องไว้สี่คูเนาะ ไล่หนึ่งโทมา
คุณแม่เพิ่นกลับไปหาเกี่ยวหญ้าให้ควายนะคะท่านผู้ชม
จับเอาไม้เอาไม้เราก็จะ
เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนเนาะ
นอนแม่ก็มาเด็กก็มาตำบนนาให้เก่าตามให้ตามเก่าตรงเป๊ะ
สวัสดีจ้าแม่
จ้าบัดดีจ้าแม่
เอฟซีมา
เอายาให้กล้วย
นั่นอีแม่ไปเอาหญ้าให้ควายพี่น้องเฮ็ด
จ้
ขยันขยั
เพื่อ
า
นไปหน่อย
อีแม่เฮ็ดเพื่อ
จ้า
เอฟ ซี ได้นี่มาเอาอันตัวเลขอะเพิ่นก็สิแบ่งปันคือเก่าแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
เฮ็ดไปแล้วบ่แม่
ไปทางใดดีแม่
อาไปฮะ
เฮ็ดไปแล้วเนาะ
เฮ็ดไว้แล้ว
บ่แต่ว่าอยู่ในบ้านบ่
ข่อยทามุเจ้าตะเวนอยู่
โอ
ว่าสิมาตะเวนเอาโทรศัพท์ไปซ่อมอยู่แม่
้ โทรศัพท์ไปซ่อม
บ่
โทรศัพท์ก็ห่างแล้ว
บ่
นะคะ
ไปทายปุยเพิ่นเบิ่งอยู่
ครับไปอยู่คุณอามาเอากระปูเขาได้แม่
บ่
แม่เอาตำรามาทางนอกนี่แหละ
เอาใส่เอานี่บ่เอานี่
คุณนะเอาอยู่กระปูนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระตาก่อนเนาะโอ้เสียผ้ากระตุกเก้าเดือนมีตัวไม่จ้ะ
เอา เดี๋ยวหนูไปถ่ายอยู่หันแม่ไปเอาเลขก็ได้
เอาตัวนี้ละแม่ จะเข้ามาศาสตร์ดี
มาเอาน้ำปูนี่เนาะเดี๋ยวเขียนไว้เอาล่ะ ช่วยเนาะน้ำ
อันนี้บ้านแม่น้อยนะคะแม่เลี้ยงเป็ดน้ำบ่
ฮัลโหลครับ
แม่เลี้ยงเป็ดน้ำ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงควายมีไก่น้ำอยู่บ่แม่ โอ้มีควายพร้อม พาพี่น้องไปเบิ่งควายแม่หน่อย แม่หน่อยกำลังมา เบิ่งปูพร้อม นี่เด้อจอมปลวกของปู นั่น จอมปลวกของปูนะคะ ชัดค่ะแต่เน็ตหลุดสองสามครั้งแล้วนะคะเอาเหรอ อ๋อ เสียงชัดภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เอามามองนี่สัญญาณมันบ่ค่อยมีไหม ก็เป็นแนวนี้แหละบัดนี้พี่น้อง มาดู ควายเป็นตะฮักตะฮัก ว่าจังไงคะ ก็ตะหักแท้
เป็นราชินีฝั่งโขง
<laughs>
ราชินีฝั่งโขงเด็ดสายาไม่หน่อยไม่นะเพราะว่าแม่นมากนะครับ
เดี๋ยวเปิดไฟ
รอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ กับแม่น้อยนะครับ
มองนี่ละเหมาะที่สุดแล้วพี่น้อง
แม่แนมทางอยู่บ่เห็น
ไอ้มองนี่สัญญาณดีดี
โอ้คุณแม่ก็รออยู่เนาะครับเนาะ
แนมทางอยู่
ออกมาตาเว้นอยู่ครับไปส่อมโทรศัพท์เจ
อ่ะ
บ่
ตัง
มาตะเวนอยู่โทรศัพท์มันบ่ดีแม่
ครับ
อ่ะ
แม่น้อยสวัสดีครับแม่
โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า ใส่เสื้อตัวนี้ละ
ครับ
อ่า
เนาะ
ตัวมานบ่ครับแม่
จ้า
อืม
ตัวเนี้ยตัวมาน แม่บ่ผาดเนาะแม่เนาะไปขอปู่เพิ่นให้อีหลี
จ้า
เป็นวันของปู่แม่นอีหลีเมื่อวานนี่สามเก้าเก้าสามนะครับ
อันนี้รัฐบาลไทย
อ่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นว่าบ่กลับบ่แม่
ออก ออกออกไว้ก็ กลางคืนเขียนไว้ยามมื้อเช้าจังมาจับ หิวนอน
เขาตัวเน้นพร้อมเนาะแม่เนาะตัววงกลมเนาะ
จ้า อันนี้ยังแปดสองคือมาออกใส่ตัวเก่า
ครับ
เนาะ
เลขออกแต่ตัวเก่าเนาะ
สามสองงวดแล้วนะครับ
มาสร้างปิ่นแท้
สองงวดแล้ว
แมน
หึ
มันคือมากออกตัวเก่าแท้ฮะ
ทำ <laughs> เก้าสามก็มาอีกเลยเฮ้ยสิมาเป็นเก้าสามตีบัดนี้
ค่ะ
นี่แต่ว่าให้ก็ให้ไปสั่นเห็นอยู่สูตรเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่
หายเก้าสามมันออกสามเก้าเนาะแม่เนาะ
นี่สามตัวก็ให้ เจ้าเขียนบ่
ครับ
อ่ะสำหรับงวดนี้ได้มาแล้วนะคะ
แม่น้อยเขียนแล้วไว้แล้ววังเว้นหั่น
อ่ะให้เบื้องต้นน่ะต้นตำรับของแม่น้อยก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะหลอกให้นะครับ ว่าได้ต้องเปลี่ยนสายาคุณแม่ใหม่ดอก เป็นราชินีฟังโค้ง
เจ้าแม่หวยลาว
บ่แล้ว
เจ้าแม่หวยลาว
ตัวนี้สีแดง
ราชินีฝั่งโค้งเนาะ เพราะว่าให้แม่นมากนะครับตำราของแม่น้อยนะครับ
คุณอำนวยบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะคุณ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่
ภาพชัดเสียงชัดไหมพี่น้องคอมเมนต์ให้ในอยด้วยจ้า
ขอปูอีกยังแม่
ยัง
บอกไปขอเพิ่นด้วยครับเด้อ
เพราะว่าแม่ ขออยู่
เพราะว่าปูขอเพิ่นก็ให้
ขอ
เป็นวันของปู่วันศุกร์แห่งเป็นวันของปู่เลยวันศุกร์
มื้ออื่น
ครับ
เนาะ
ครับ
แม่นแม่
มื้ออื่นยังขอกัน
เพราะว่าศุกร์ที่ผ่านมาของปู่เข้าตรงเป๊ะเลย
แม่น แต่ว่ากลางเว้นแม่ก็บอกอยู่ดอกว่า
อ่าสวัสดีค่ะคุณนพ นพพรระดาคุณนพระดานะคะสวัสดีนะคะ
วันนี้มาล่วงหน้าหนึ่งวัน เพราะว่ายาน เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นนะครับ
จ้า
ก็เลยมา
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ด่วนๆนะครับ
อ่ะ
วันนี้บ่ได้มา บ่ายเลยมื้อนี้มื้อนี้มาค่ำเลย
จ้า
ค่ำแล้วพี่น้อง
บอกเพิ่นกลับแล้วแม่เด้อบัดนี้
<laughs> ครับ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่มาหลายเด้แม่หากบ่เฮ็ดกลับให้
ครับ
เที่ยว่าให้เพิ่นกลับเอง สี่ศูนย์ศูนย์สี่มันกลับกัน มันหลายอยู่
อืม
แม่ก็ได้ให้แต่สี่ศูนย์ บ่เฮ็ดกลับให้นำ
อ่ะสามตัวหนึ่งสองแปดสามสี่ศูนย์
<laughs>
สองชุดนะแม่เนาะ
จ้า
เอาพิจารณาไว้นะครับ แต่ส่วนมากของคุณแม่น้อย
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นลาววันที่สามสิบนะคะ
ไหนจะไปเขียนมาถี่อยู่ใจเย็นเด้ออันนี้สองหกนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับอ่ะชุดเน้นของแม่จะมีสี่ศูนย์นะครับห้าหนึ่งเก้าสองหกเจ็ดเดี๋ยวขึ้นข้างหน้าให้นะครับสำหรับชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับ ตัวกันหามตัดสินนะครับเด้อสามสี่เก้าสามและสองหกนะครับสองหกด้วยครับเดี๋ยวมันสองแปดนะครับอ่ะถูกต้องเนาะแม่เนาะ
อยากมาแต่ว่าบ่กลับ
เขียนเอตัวที่แดงๆอันนั้นไม่แน่สองหกนั่นเลขสองหกนั่น
ตัวใดล่ะ สองหกนี่บอก
เอาสีแดงๆแถบใหญ่ๆมันจังเออชัดเจนนั่นแหละเออ
อ่ะสองหกแล้วชุดนี้พอเป็นสองแปดนะครับ
เป็นหยังเห็นชัดอยู่สองหกหั่นละคันมันสิออกสองแปดเขาก็สิถึกอีกแล้วมันสิออกมาแรงนี่ล่ะ
อ่ะ <laughs> เอาแม่ บอเสียเวลา
ก็สิให้ดึงสองแปด
ครับ
มันมันอยู่ถึงตัวออกเด้อ
อ่ะคุณแม่ให้แล้วนะครับตำลาวเนี่ยแม่ผมลืมแค่มันถี่ฮะ
<laughs>
แน่
สามสิบนะแม่เนาะ
ลืมดูแน่บุญธรรม
จ้า
อ่ะสามสิบนะครับ
เนี่ย <laughs> ลืมดูดัน
อ่ะสามสิบสคนะครับหกเจ็ด
ตำลาวของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ อ่ะครบสูตรเต็มสูตรไม่มีคิดบาทเนี่ย
ได้ล่ะ
เอาแม่โชว์ เอฟ ซี เบิ่งเลยนะครับ
แม่เบิ่งกันเออวาน
ถูกต้องเนาะแม่เนาะ
วานสามทีไว้
ครับ
ถูกต้องนะคะ
อ่ะมาตามต่อเป็นงวดที่สองของปู แม่อย่าลืมขอปูเพิ่นเด้อให้ต่องวดเนาะครับเนาะ
จ้ามือมืออื่น
เพื่อ เอฟซีให้เพิ่น
มื้อนี้ก็บอกอยู่
เอฟซีเพิ่นได้โชคดีต่องวดนะครับ
จ้า
เดี๋ยวขยายกล้องให้ก่อนเด้อพี่น้อง
แต่วันศุกร์ส่วนมากจะเป็นมือของปูไว้ส่วนมาก ปูเพิ่นจะให้ตรงตรงมือวันศุกร์นะครับ ให้กลับคือเก่าอยู่บ่แม่นี่
อ๋อ กลับ
ให้กลับเนาะครับเนาะ
จ้าเพราะว่า
ให้ไปกลับเด้อครับเด้อตัวกันก็ห้ามตัดทิ้งนะครับ
เพราะว่ามันมันกลับหลายแม่บ่เฮ็ดกลับให้
ครับ ตัวเน้นที่วงกลมสีแดงนะครับ จะมี สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าสอง และ หกเจ็ด นะครับ ตัวกันจะมี สามสี่ เก้าสาม และ สองหก นะครับ นี่เป็นตัวกันแม่หน่อยว่าห้ามตัดออกด้วยครับเด้อ
อ่ะพี่น้องเห็นชัดป่ะค่ะ ใครไม่เห็นคอมเมนต์มาได้ ใครไม่เห็นคอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับตำลาวนะคะของแม่น้อยนะคะ วันที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้ เก้าสาม มันออก สามเก้า นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับตำลาวนะคะ เด่นสี่รองศูนย์เด่นสี่รองศูนย์จับคู่ สี่ศูนย์ห้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็หกเจ็ด สามสี่เก้าสามยังมานะคะงวดนี้เก้าสามแล้วก็สองหกนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นสองหกนะคะแอดมินเขียนคล้ายๆแปดนะคะแต่ว่าจะย้ำไปที่สองหกนะคะ ถูกต้องป่ะแม่
จ้าถูกต้องอยู่
ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเอ่อ แบ่งปันนะคะท่านผู้ชมก็เป็นพร้อมเพย์นะคะศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด หกนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอส ที สามสองห้าหนึ่งนะคะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องจ้า เฮงเฮงปังปังรวยๆจ้า อ่ะ แคปหน้าจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะสุขๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ
จ้า <laughs> บอกกลับนำ
อ่ะ เอฟซี
จับคู่แล้วนะคะอย่าลืมไป
ก็ได้
หลายๆท่านนะครับเพิ่นก็ว่าอยากดูตัวเลขขนมไทยของคุณแม่น้อย
กับนะคะ
แม่ช่วยเพิ่นบ้างนะครับ
อ่ะ โซ่ขนมไทยเนี่ย
เพราะว่ามันจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับมันนี้ก็ไก่ไก่มือ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปด
กันพลาด
นะครับ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ โอ้ย ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับว่าพิษเมื่อกี้ขอโทษด้วยครับเออ
เว้ากับพิษเขียนกับพิษพี่น้องแต่ว่าให้เลขมันถึกเด้อ
ปูบนไห้แล้วนะแม่เนาะ
จ้า
อ่านะคะอันนี้จะเป็นตำไทยนะคะท่านผู้ชม
บอกปู่คือเก่าหั่นล่ะ
ครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ
สำหรับตัวเลขตำไทยนะคะของแม่น้องเดี๋ยวจะฝากรับด้วยแม่แป๊บหนึ่ง
ตำไทยแม่น้อยนะครับ
จ้า
มีเจ็ดชุดเหมือนเดิม
รอสักครู่ ใครโทรมาหาแม่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
<laughs>
อ่ะสำหรับขนมไทยของแม่น้อยนะคะตามนี้เลยนะคะอ่านให้แน่บุญธรรม
อ่ะสรุปตัวเลขที่คุณแม่เน้นให้ เน้นให้นะครับและวงกลมสีแดง เจ็ดแปด เก้าศูนย์ สามเก้า แปดเก้า นะครับ ตัวกัน เจ็ดเจ็ด สองเก้า และ หนึ่งแปด นะครับสำหรับแนวทาง สาม ตัวมี สอง ชุด เก้าเจ็ดแปด และ เจ็ดห้าหก นะครับอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตำลาวและขนมไทยแม่น้อยนะครับ อ่ะแม่รับโทรศัพท์
ไล่
ขอบคุณค่
นะครับเอฟซี
ไล่ได้บ่
โทรมาแล้ว
ะ
โทรมา
ครับ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์ ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็ก สามสองห้าหนึ่ง นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ